ประวัติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จากทหารสู่ผู้นำประเทศ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ได้เป็นเพียงชื่อที่คุ้นหูแต่คือบุคคลผู้กุมบังเหียนประเทศไทยในยุคเปลี่ยนผ่าน เขาคืออดีตนายกรัฐมนตรีผู้บัญชาการทหารบกและปัจจุบันคือองคมนตรีผู้ซึ่งเส้นทางชีวิตผูกพันกับการเมืองและสังคมไทยอย่างแยกไม่ออก ชีวิตในวัยเยาว์และการเติบโตในกองทัพ เด็กชายประยุทธ์เติบโตที่ลพบุรีเมืองทหารอันเก่าแก่ก่อนจะเข้าสู่รั้วโรงเรียนเตรียมทหารและโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า การศึกษาในสถาบันอันทรงเกียรติเหล่านี้หล่อหลอมให้เขาเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวและพร้อมเผชิญหน้ากับทุกความท้าทาย ตลอดชีวิตราชการทหารพลเอกประยุทธ์สั่งสมประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ จนกระทั่งก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของกองทัพบก รัฐประหารและการก้าวขึ้นสู่อำนาจ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของพลเอกประยุทธ์เมื่อเขาตัดสินใจนำกองทัพเข้าควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรง การรัฐประหารครั้งนั้นนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงมากมายในสังคมไทย และทำให้พลเอกประยุทธ์กลายเป็นบุคคลที่ถูกจับตามองมากที่สุดคนหนึ่ง นายกรัฐมนตรีกับการบริหารประเทศ ในฐานะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ได้ดำเนินนโยบายต่างๆเพื่อพัฒนาประเทศในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปเศรษฐกิจ การแก้ไขปัญหาความยากจนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการส่งเสริมความปรองดองในชาติ อย่างไรก็ตามการบริหารประเทศของเขาก็ต้องเผชิญกับความท้าทายและความขัดแย้งมากมาย ทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ จากสนามการเมืองสู่งานองคมนตรี หลังสิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้เป็นองคมนตรีทำหน้าที่ถวายคำปรึกษาแด่พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการปกครองประเทศ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดทิศทางของประเทศไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมา ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าติดตาม ไม่ว่าจะเป็นในฐานะทหารนักการเมืองหรือองคมนตรีเขาคือผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับประเทศไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นนายทหารบกและนักการเมืองชาวไทย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งองคมนตรี การศึกษาและการรับราชการทหาร เข้าเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนสหกิจวิทยา จังหวัดลพบุรีและมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวัดนวลนรดิศ สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบสอง และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ ยี่สิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บทบาททางการเมือง เป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คสช ซึ่งทำการรัฐประหารในปี สองพันห้าร้ ห้าสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ ยี่สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายหลังเกษียณจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ได้รับการแต่งตั้งเป็นองคมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คือชายแกร่งอีกคนที่เส้นทางชีวิตไม่ได้โรยด้วยยอกลีบกุหลาบ
ท่านไม่ชอบผมไม่เป็นไร แต่ท่านไม่ชอบประเทศของท่านไม่ควร เพราะประชาชนก็คือประชาชนของเราที่เราต่างคนต่างฝ่ายก็รักกันทั้งคู่คำว่ารักประชาชนนั้นเราต้องไม่เลือกว่าใครเป็นใคร กฎหมายเป็นผู้ที่เป็นคนดำเนินการอยู่แล้ว ให้ทุกคนอยู่อย่างเป็นปกติในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยแบบไหนก็ตาม ต้องมีกฎหมาย นั่นแหละคือทำให้สังคมสงบเรียบร้อย อันศึกนอกศึกไกลผมไม่ห่วง แต่วันซวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง หากคนไทยหันมาฆ่ากันเอง เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง ขอบคุณครับ